สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานแยมขนุนค่ะ ดิฉันนางสาวปนัสยานามมนตรี ชั้นม.5/1 เลขที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวยุพารัตน์ภารกิจเลขที่ 13 ค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของการศึกษาค้นคว้า ขนุนเป็นผลไม้ที่นิยมบริโภค เหมาะสมสำหรับการรับประทานเป็นอาหารทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งมีวิธีการทำค่อนข้างง่าย ขนุนเป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทุกสมัย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาปริมาณขนุนที่เหมาะสมในการทำแยมขนุน 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อแยมขนุน สมมุติฐาน ปริมาณขนุนที่เหมาะสมจะทำให้แยมขนุนมีลักษณะเนื้อแยมที่ดี ผู้บริโภคมีความพึงพอใจต่อแยมขนุนในระดับที่ดีมาก ตัวแปรที่ศึกษาตอนที่ 1 ศึกษาปริมาณขนุนที่เหมาะสมในการทำแยมขนุน ตัวแปรต้น ปริมาณขนุน ตัวแปรตามลักษณะเนื้อแยมขนุน ตัวแปรควบคุม ปริมาณส่วนผสม ระยะเวลา ขนาดขวดบรรจุ ตอนที่ 2 ศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อแยมขนุน ตัวแปรต้น แยมขนุน ตัวแปรตามความพึงพอใจ ตัวแปรควบคุม จำนวนผู้บริโภค ปริมาณแยมขนุน วิธีการทำแยมขนุนของกลุ่มเรานะคะ 1. นำเนื้อขนุนที่ปั่นละเอียดลงในกระทะที่มีไฟอ่อน 2. นำน้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำเปล่าใส่ลงไป 3. นำเนื้อขนุนที่หั่นเป็นชิ้นเล็กลงมาใส่ เพื่อให้เกิดเนื้อสัมผัสที่น่ารับประทานยิ่งขึ้น 4. นำน้ำมะนาวมาใส่ 5. กวนจนเป็นเนื้อเดียวกันพักทิ้งไว้และนำมาใส่ขวดบรรจุ สรุปผลการทดลองจากการศึกษาปริมาณขนุนที่เหมาะสมในการทำแยมขนุนพบว่าใช้เนื้อขนุนปริมาณ 250 กรัมในสูตรที่ 1 จะทำให้แยมขนุนมีรสชาติที่อร่อย และมีสีสันน่ารับประทาน มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มและอร่อยกว่าแยมขนุนอีก 2 สูตร และจากศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อแยมขนุนพบว่าเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงในเขตหมู่บ้านอินไตมีความพึงพอใจต่อแยมขนุนสูตรที่ 1 ที่มีปริมาณขนุน 250 กรัมในระดับมากที่สุด เพราะมีเนื้อแยมคล้ายวุ้นมีสีสันเหลืองสวยงามน่ารับประทาน และมีกลิ่นหอมกว่าแยมขนุนอีก 2 สูตร ข้อเสนอแนะ 1. ควรรอให้ขนุนสุกและมีกลิ่นหอมก่อนนำมาทำแยม จะได้มีรสชาติที่อร่อย 2. ควรศึกษาความพึงพอใจกับผู้บริโภคที่หลากหลายและอยู่ในเขตพื้นที่ต่างกัน 3. ควรศึกษาเปรียบเทียบขนุนแต่ละสายพันธุ์การทำเป็นแยม 4. ควรมีการศึกษาผลไม้ชนิดอื่น ๆ ที่มีในท้องถิ่นและนำมาทำเป็นแยม